สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับทีวี Samsung 55 นิ้ว QLED กับความคมชัด 4K ระบบสมาร์ททีวีไทเซนที่ใช้งานง่ายสะดวกด้วยหน้าต่างที่สดใส และมาพร้อมรีโมทคอนโทรล One Remote แบบโซลาร์เซลล์และดีไซน์ Air Slim บางเฉียบ และมาพร้อมแอปพลิเคชันที่สะดวกและใช้งานง่าย ไม่ว่าจะเป็นตัว Netflix นะครับ YouTube หรือ AIS Play และจะสามารถดาวน์โหลดได้อีกเยอะ และสามารถเชื่อมต่อโน้ตบุ๊ก iPad หรือโทรศัพท์มือถือของเราขึ้นหน้าจอได้โดยง่ายดายแค่มีแอปพลิเคชัน หรือแค่โยนขึ้นไปโดยไม่ต้องใช้สาย และยังสามารถเป็น multi-view สามารถดู 2 จอพร้อมกัน ฝั่งหนึ่งจะเป็น YouTube อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโทรศัพท์มือถือ หรืออีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอีกช่องหนึ่งก็ได้ และมาด้วยคุณภาพถึง 4K และมาด้วยระบบเสียง 20 วัตต์ 2 ตัว ให้ระบบเสียง surround รอบทิศทาง สนใจทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้าของ Samsung เข้ามาดูชมมาดูได้ที่นครดีซี นครศรีธรรมราช หรือติดต่อทางเพจนครดีซีของเราได้เลยครับ